ครับเป็นเรื่องของพี่น้องที่ต้องไปรักษาตัวผ่าตัด ท่อปัสสาวะท่ออุจจาระ และก็ต้องมาใช้ถุงทวารเทียม ผ่าตัดฟรีนะครับแต่ถุงทวารเทียมต้องเสียตังค์ซื้อนะครับแล้วก็พี่น้องที่เป็นโรคเบาหวาน ต้องใช้เข็มฉีดอินซูลินฟรีนะครับแต่เข็มต้องเสียเงินนะครับประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
ต่อไปท่านเกียรติคุณต้นยางเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมเกียรติคุณต้นยางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตเลือกตั้งที่7พรรคประชาชน ต่อรายงานการสร้างระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2566 ที่จริงผมก็ ไม่ได้ตั้งใจที่จะอภิปรายในวันนี้เลยนะครับ แต่ว่าพอมาอ่านรายงานของท่านแล้ว ผมมาสะดุดรายงานของท่านหน้า 22 ท่านเปิดไปพร้อมกับผมเลยก็ได้นะครับคือเรื่องของถุงทวารเทียม นะฮะ คนที่เขาเจ็บ เขาป่วยจากการที่จะต้องไปรักษาผ่าตัด ท่อปัสสาวะ ท่ออุจจาระสปสช.มีงบประมาณในการรักษาตรงนี้ดีครับ คนยากคนจนที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับการที่ต้องกลายเป็นคนพิการ โดยที่ไม่สามารถขับถ่ายได้เอง โชคดีครับ ที่เรามีนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่เรียกว่าถุงทวารเทียม แต่จากรายงานของท่านเนี่ย มันมีอยู่นิดเดียวเองอ่ะ 3-4 บรรทัดเองอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหน ท่านถึงเขียนรายงานนี้ไปแค่ 3-4 บรรทัด สรุปได้เลยว่าท่านบอกว่าถุงทวารเทียม ปีหนึ่งก็ใช้ประมาณ 54,000 ถุง ถัวเฉลี่ยต่อคนหนึ่งต้องใช้ประมาณสัปดาห์ละ2ถุงคือถุงหนึ่งเนี่ยใช้ได้เต็มที่3วันถึง4วันต้องเปลี่ยนละ ถุงดีๆด้วยนะครับราคา200กว่าบาท แต่ท่านบอกท่านมีนวัตกรรมในรายงานท่านบอกว่า190 บาท แต่ถึงยังไงแล้วงบประมาณท่านก็บอกว่าผมก็อ่านแล้วงงกับตัวเลขของท่านนะครับท่านว่าใช้งบประมาณ 2,250 ล้านบาท แต่งบประมาณที่ตั้งไว้เหลือไว้ 1,710 ล้านบาท ผมก็ไม่รู้ว่าคนยากคนจนที่เขารักษาฟรีแล้วอ่ะ เสร็จแล้วก็ต้องเสียเงิน สัปดาห์ละประมาณ320 บาท ถึง400 บาท ถัวเฉลี่ยเขาจะต้องเสียเงินวันละ50 บาท เพื่อ ซื้อถุงทวารเทียมมาปิดที่หน้าท้องรองรับอุจจาระปัสสาวะของเขา ไหนๆจะฟรีรักษาดีให้มันตลอดรอดฝั่งเลยได้ไหมครับ เรื่องนี้ผมเคยหารือกับท่านประธานไปแล้วนะครับจากการลงพื้นที่ของผมในอำเภอบางบัวทองนะฮะน่าสงสารมากเลยนะครับ เป็นคนพิการได้เบี้ยพิการแทนที่จะเอาเบี้ยพิการนั่นแหละครับ 1,000 บาทเนี่ยมาซื้อข้าวซื้ออาหารกินเปล่าครับกลับจะต้องเอาเงินจำนวนนั้นไปซื้อถุงทวารเทียมมาใช้ แล้วถุงธรรมดาธรรมดาราคา100 กว่าบาทความเป็นจริงแล้ว มันใช้ไม่ได้ครับ แกะออกมาแล้วปัสสาวะอุจจาระก็เลอะ ต้องใช้คนมีประสบการณ์ มาช่วยแกะให้อสม.เขาก็ไม่ได้ว่างให้มาทุกวันนะครับจะมาแกะถุงปัสสาวะถุงอุจจาระให้ ก็ฝากเรื่องนี้ไปถึงท่านด้วยนะครับ แต่อีกเรื่องหนึ่ง คล้ายๆกันแต่ไม่เห็นในรายงานนะครับ คือเข็มฉีดอินซูลิน พี่น้องที่เป็นโรคเบาหวาน ท่านก็ดีนะครับให้อินซูลินฟรี รักษาฟรี แต่เข็มต้องซื้อเอง มันไม่ต่างกับถุงทวารเทียมเมื่อกี้เลยนะครับ รักษาฟรีผ่าตัดฟรีแต่ถุงต้องซื้อเอง พี่น้องที่ป่วยเบาหวานก็เหมือนกัน รักษาฟรีทุกอย่างเลยแต่เข็มต้องซื้อเอง ไหนๆท่านก็ขยับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ30 บาทพลัสรักษาทุกที่แล้วก็รักษาให้มันทุกอย่างได้ไหมครับ ให้มันครอบคลุมให้หมดเลยได้ไหมครับ เพราะงั้นมันเป็นความเจ็บปวดของพี่น้องประชาชนนะครับที่เขาจะต้องเอาเงินไปซื้อเข็มเพื่อมาฉีดอินซูลิน มันอีกนิดเดียวเองนะครับท่าน อีกแค่ก้าวเดียวก็จะเข้าเส้นชัยแล้ว อย่าทิ้งพี่น้องประชาชนคนยากไร้เลยครับ ถ้าเขามีสิทธิ์รักษาพยาบาลที่ดีกว่านี้มีเงินไปซื้อประกันสุขภาพมีเงินไปซื้อประกันชีวิตเขาไม่ต้องมาพึ่งหรอกครับสปสช.เขาไม่ต้องมาพึ่งหรอกครับ30 บาทต้องไปโรงพยาบาลตั้งแต่ตี 5ไปคัดกรองก่อน8 โมงเช้ากว่าจะได้เจอหมอ10 โมงรอหมอมา4 ชั่วโมงได้คุยกับหมอ4 นาทีแล้วไปรอรับยาอีกเย็นได้กลับบ้าน ช่วยอีกนิดนะครับผมฝากด้วยนะครับถุงทวารเทียม กับเข็มฉีดอินซูลินนะครับเป็นไปได้2อย่างนี้ก็ให้มันอยู่ในบัญชีและก็อยู่ในนวัตกรรมที่ท่านจะต้องส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้สิทธิ์ได้อย่างเต็มที่ขอบพระคุณครับ
ส่วนท่านเกียรติคุณต้นยางท่านกรุณาถามถึงถุงทวารเทียมนะก็เรียนท่านว่าปีที่แล้วอาจจะเป็นปีตั้งต้นนะครับที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศคือถุงทวารเทียมปี 2567 นี่เราตั้ง ถุงทวารเทียมไว้ที่6ล้านชิ้นนะครับมากกว่าเดิมจำนวนมากนะครับเพราะว่าเราเข้าใจฮะแล้วก็ ให้ความมั่นใจนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่มีความจำเป็นต้องใช้ถุงทวารเทียมเนี่ย ท่านไม่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่มนะครับท่านสามารถเบิกจากระบบของเราได้แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ประเทศไทยเราเนี่ยซึ่งเป็นประเทศเกษตรกรรมที่ผลิตยางพาราเนี่ยได้ใช้ผลิตยางพาราของตนเองในการผลิตถุงทวารเทียมสวช.ก็มีนโยบายในการพยายามใช้ผลิตภัณฑ์ในประเทศเพราะเงินก็หมุนในประเทศนะครับเพราะเงินก็จะไม่รั่วไหลออกไปก็ขอบคุณท่านมากนะครับที่กรุณานำประเด็นตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ความมั่นใจกับท่านส่วนเรื่องเข็มอินซูลินเนี่ยเผอิญเวลาเราจัดค่าบริการในลักษณะเหมาให้กับหน่วยบริการเนี่ยเราก็เชื่อว่าหน่วยบริการจะจัดอุปกรณ์พร้อมให้กับพี่น้องประชาชนแต่ผมจะกลับไปดูนะครับว่าถ้ามีปัญหาว่าพี่น้องประชาชนได้แต่ตัวอินซูลินแต่ไม่ได้เข็มด้วยเนี่ยเราอาจจะต้องใช้มาตรการคล้ายๆถุงทวารเทียมนี่แหละครับในการที่จะจัดออกมาเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนได้รับก็ขอบคุณท่านมากที่กรุณาสะท้อนปัญหาตรงนี้แล้วผมคิดว่าเป็นปัญหาสำคัญมากๆนะครับในการที่จะขับเคลื่อน